ให้มันไหลออกมาก่อน
คันเขาบางลั่นเทื่อละอัดเทื่อละซ้ำนี่ครับวะ
เออ แม่น
มึงมึงเอ้ยบังเดียว
เออบางเดียวเอออุ้ยตัว้น้อยตัวน้อย
เอ ย เอ้ย
ตัวใหญ่พี่ตัว
นั่นเด้ตัวใหญ่
ตัวนี้ตัวใหญ่นี่ นี่ป้านี่ เออ
เอาพาพากันไปอัดอยู่ในบังหน่อย สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีเสาร์วันศุกร์ค่ะ ขณะนี้เวลา ตีห้า ยี่สิบ นาทีนะคะ อีกแล้วพี่น้อง พูนไปพุ่นแล้ว สลาวุธส่วนมายาม บังหลั่น บ่ได้ข้ามน้ำไปนำเขาเด้อค่ะ เพราะว่าเนี่ย มันเป็นน้ำทั้งนั้นเลย บังหลั่นเขาใส่นี่คือเขาได้ปลาไหล เงียบบ่เข้า มาแล้ว <coughs> หมานบ่คุณ คือบ่อีบ่อ๋อหยังเลย หนาวนี่นะ คือบ่ปากบ่ติงหมานบ่
มันบ่ได้ประตู
นะ <laughs> ตะลิตนเด้ บ่ายสองพี่น้อง เช้าๆจั่งซี้สิได้ยินเสียงปลา อื้อ ตุ้มตามตุ้มตาม อุ้ยเราได้ โอ้ยบ่ได้ซ้ำ เขาว่า
ตัวบ่ไง
อีหลีนะ
ตายเลยเหมือนอนาคตเลย
ว้ายเจ้าแม่ <laughs> ตกใจเบิด <laughs> อย่ามาเท โอ้มันคือตายแล้วลูกพี่
มัน กลับลำแล้วมันข้อหักมันกินบ่ได้มันก็ตาย
โอ้ข้อหาก็มาเทเฮาตกใจเว้ยว่างี้ <laughs> ห้องบักดัง
เอาเลย
เรื่องแกงนี่
หมดอนาคตเลย
เก่งเลยนะ
กินได้เยอะ
เป็นอาหารไปซะ ปาดคอ จนแจ้งพี่น้อง สว่างคาตา ผลประกอบการมื้อนี้ได้เอียนตายมาตัวหนึ่ง ก็ยังรอลุ้นอีกหลายบั้งอยู่พี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าสดชื่นเลยพี่น้อง สดชื่นมาก อืม ยังมีต้นไม้อยู่ยะ หน้างานนี่ยะ ปกติหนุ่ยสิเห็นเขาตัด ออกไปเบิดเลยได้ต้นไม้ อืม
ผมมาเลย
<laughs> เมื่อวานหมานโพดโพ มื้อนี้บ่หมานเลยพี่น้อง บ่เป็นหยังอย่างหลายก็ได้ฮองถังแล้วนั่นตัวหนึ่งนะ หนึ่งตัว ปาดมาแล้วมาแล้ว เห็นแต่หาง ตัวใหญ่บ่ตัว
นี่บัว
ใหญ่อยู่นะ อุ้ย อู้พี่น้อง อุ้ยใหญ่อยู่ได้นี่ อุ้ยมันดิ้น หมดกระครบ อืม เหลืออีกจักบั้ง
ลูกเลยนับ
เอ้ย <laughs> ดอกผักตบพี่น้อง งานนี้มีแต่ผักตบ อืม โอ้โห งูไต่ตีน เก็บกัน อู้เสียงป่า อืม อืม เต้นสวบเมื่อมือผู้ขาบ่แห้งเนาะ สวยอะ เป้าหมายต่อไปก็คือการยามลอบล่ะพี่น้อง ถอนหายใจหลายเทื่อล่ะ มันหนาว มันเย็น เราบอกว่า หนุ่ยตะลงแน่แล้วว่ะ สุดท้ายเราก็ต้านบ่ไหวเราลงเองแล้วพี่น้อง เฮ้ย โอ้ คนเฮาจะได้มันต้องอาบน้ำอยู่แล้ว <laughs> ห้องกาก โอ้ย มัน มันเย็นอีหลีเด้อพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮาตอนเช้าๆนี่ ถ้าไผใส่มองใส่ลอบใส่หยังไว้นี่ก็ทรมานแน่เด้อค่ะ เอามึงลอบแรก หมายอันแรกนะคะ เย็นขามานี่ เวลาขับรถกลับบ้านนำเด้อ หยิบข้าวนกพี่น้อง ตะลิต้นแล้วเนาะ เราสิได้กินบ่เนี่ย อย่างไรก็ได้บักหอยว่าจะใส่บางลันบางลันโต้นั่นแหละ อ้าวยกขึ้นแล้ว
เออจะบอกงูจะว่าหอย
มีหอดงูมีหอดบักหอยแล้ว
มาเขารอบละ
แต่ป้าบอกเขาเอ้ยงูขนลุก
พอหน่อย
ขอน้อยหนึ่งตัว แค่นี้เป็นงูสโนน้ำ โอ้ยยังไปจับมันอยู่เนาะ ปั๊มก็งูพี่น้อง อย่าอย่าเล่นอย่าเล่น
น่ารักดีเลย
<laughs> อย่านะมาด้วยกันต้องอ่อนโยนต่อกันนะ <laughs> อย่านะ เนี่ย หมอถาแกงอย่างเดียวเลย พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง หกโมงกว่าแล้วนะคะกำลังจะเจ็ดโมง บรรยากาศตอนเช้า
ให้ป้าเก็บผักบุ้งไว้พัดต่อครับ
อืม <coughs> หยอดกำลังงามเลยเลยเอาไปลวก เอาไปลวกแจ่วกับพริกป่นกับแสบได้คุณ
ฮะ
ไม้นี่งูสิเขาอีกบ่ งูมันเข้าไปกินปลาจนอิ่มแล้ว อู้
เรียกปลาดุกหน่อย
อู้ หมันของเขาอยู่
โอ้
อุ้ยได้แต่ปลาดุกหน่อยยะ โอ้ อืม
อืมจะปลาดุกหน่อยไว้ก่อน
เออมันมากันมันมานำกันเป็นฝูงเลยเนี่ย เฮ้ย ปลาดุกหน่อย ตัวใหญ่ก็หลอบ หน่วยที่อยู่ หน้าหน่วยอยู่พี่น้อง มันมีแต่ปลาดุกน้อยเลยนะคะหมานแล้ว หลอบทางหวีจะแม่นใหญ่เนาะ บักหอยไปเลยใช้บัง อืม อืม แม่นธรรมดาเด้อครับเนี่ย แสดงว่าหยอดหยอดอ่อนหลายแท้เลยเนี่ย ผักบุ้ง ผักบุ้งนาเอาไปลวกไปเปื่อยแล้วก็กินกับพริกป่น พริกป่นนำปลาแดก อืมปลาดีดปลาเต้น อย่าให้สลาวุธได้ลงมือแล้ววะ เพราะว่ามีแต่ปลาคอหน่อยติคุณ อันนี้เปลี่ยนรอบ เปลี่ยนรอบมาเป็นอันนี้ มีงูบ่เด้อ อุ้ยปลากระเดิด ปลากีเดิดนะคะ อืม รอบสองสัน แนวคือเงียบ อุ้ย ได้อยู่ อุ้ย
ลดหน่อยก็หนึ่ง
นะ แสดงว่าในคลองนี่มีปลาโลด เฮามาตึกเบ็ดปลาโลดกันปะตู่
ที่นี่เขาบ่มักมีมาของ
เขาบ่ทันมาบ่
โอ้ยมันน้ำมันบ่มีอะไรบ่มา
โอ้
ที่เขาหลาย
เพราะว่าได้ปลดปลาโลดหน่อยตัวหนึ่ง ปลาโลดเขาก็ขายกันแพงนะกิโลสามร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อย อืม อืมหมานแล้วครับ อืม
เดี๋ยวผมได้ไป
อุ้ยบ่น้อยเลยนี่ปลาโลด เอารอบนี้ได้ปลาคอพี่น้อง ได้ปลาช่อน น่ะปลาโลดตัวแตก มันดุด น่ะ อุ้ยปลาคอหน่อย อุ้ย นี่ ปลาโลดเด้อพี่น้องนี่กี้ทอดกี้กับข้าวเหนียวอย่างแซ่บเลยเนี่ย บ่หมานปานใด
ประมาณปานใด ปลาดุกน้อย
เอียนหน่อย
มามีแต่รุ่นนี้ล่ะปีนี้ มีสาคือกันตองแต่งตองแต่งอยู่ เอ้ยอย่าไปหาซื้อเด้อ ขี้ข้านจับปลาน้อย
ก็ได้อยู่เดะเนาะนี่
อืม
พอได้กินอยู่
นี่นี่เอาไปเฮ็ดส้มปลาจ่อม ปลาแดก
กระเดิดนะ
อืมกระเดิด ล้างดีๆแหวะ เฮ็ดส้มทุบปลาจ่อม
หมู่ล่ะนี่
อ่าโซ่กำไว้กำไว้
<laughs> โชว์หมู่แล้ว
ให้มึง
หากว่าหลายกำลัง
เออ เอาบักใหญ่นี่มาโซ่
เออ
มันคือจับอยู่ตุ่ม <laughs> จู
เนาะ โตคือจับปลาไหลอยู่
จูคือจับอะไรอยู่มันชำนาญเด้บักนี่ อุ้ย กูว่าสิโซ่เนี่ยบ่ได้โซ่ดอก
เออ <laughs> จับปลาไหลบ่อยู่
โอ้ย เอาถุงมือมาเถอะตุ
อ่า โชว์ นั่นเด้ นั่นเด้ เอ้ย เอ้ย เออ เออ
เดี๋ยวมันก็เข้ามาคืน
ขายเด้อค่ะ ขาย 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 ว่าติ
ได้ละได้ละ
จ้ะ
ตุผ่านไปเนาะ
ขาดตัว
อ้าว ปลาไหลมันบ่กินซากปลาตายนะ
บัวมันบ่กินของเน่าปลาไหลธรรมชาติ
มันบ่กินของเน่า นี่เด้เห็นตัวหนึ่ง
มันกินแต่ของ
บ่กินถ้ากินสิเหลือติสิร้อย
อยู่นี่ นี่ค่ะ ผลงานมื้อนี้นะคะ สราวุธเขายกให้หนุ่ยเบิดเลย หนุ่ยก็เพิ่งเฮ็ดแล้วนะคะ ผลงานมื้อนี้ก็เป็นปลาดุกไซส์สวยๆเลยนะคะ กับปลาช่อน ปลาช่อนโตส่ำแขนบักจัดเปอร์นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่นะคะ คลิปนี้นี่ก็สิจบลงส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กันคือเก่าแหน่เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ